นี่คือ ต้นโสม ต้นเล็ก อันนี้ก็จะเริ่มเห็นใบแล้วนะคะ ชาโคออกไป จะแคะหัวให้ดู นี่นะคะ นี่ลักษณะหัวอ่อนของเขานะคะ เอาไปปลูกก็ได้นะคะ อันนี้กินดิบๆเลยก็ได้นะคะ ว้า ชาโค <laughs> นี่ลักษณะ อันนี้ลักษณะใบนะคะ นี่ลักษณะหัวของเขา นี่เป็นหัวอ่อนหัวเล็กๆนะคะ ชาโคมองไม่ชัดเลย เนี่ยค่ะ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูอีก เจออีกต้นหนึ่งแล้ว ชาโคไป นี่นะคะ เขาจะชอบขึ้นอยู่ตามซอกหินแบบนี้นะ ชาโคกล้องสั่นหมดแล้ว มันมองไม่ชัด อยู่เฉย ใต้ซอกหิน แบบนี้ก็จะเอายากนะเนี่ย เอาแบบ มันอยู่ใต้ซอกหิน เนี่ยนะ ก็เริ่มมองเห็นต้นแล้วนะ หัวอ่อน ชาโค นี่ นี่ก็ใช่ ชาโค นี่ต้นเบ้อเร่อเลยนี่ อันนี้เป็นพุ่มสวยเลยนะอันเนี้ย แบบนี้ก็อยู่ตามซอกหินนะเนี่ย กอใหญ่ หัวน่าจะใหญ่ แต่อยู่ซอกหินแบบนี้เอาไม่ได้นะคะ เป็นพุ่มสวยเลย ชาโค ไป นี่ ตัวยุ่ง ตัวยุ่งนะคะ มีตัวยุ่งมาด้วย นี่ ชาโค มองไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย ชาโค นี่ วาย นี่นะ ลักษณะใบ โอเคค่ะ ไปนะ ชาโค อยากออกกล้องเหรอ นี่เราจะขุดโสมนะคะ อยู่ตามซอกหินแบบนี้เลย นี่ค่ะ อันนี้หัวอ่อนแบบนี้เอาไปจิ้มน้ำพริกกินได้นะคะ อยู่ตามซอกหินก็จะขุดยากนิดนึง เดี๋ยวจะให้ดูหัวเขา นี่ขึ้นแล้ว นี่ลักษณะหัวของเขาก็จะเป็นทรงแบบนี้เลยนะคะ ชอบอยู่ตามซอกหินนะ ถ้ากอใหญ่ๆก็หัวจะใหญ่นะ มันก็สวย แบบนี้ก็กินได้แล้วนะเนี่ย นี่ลักษณะใบก็จะเป็นทรงแบบนี้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเริ่มเห็นแล้วนะคะ มันเริ่มแตกใบใหม่ขึ้นมาแล้ว เริ่มเป็นพุ่มๆ กำลังสวยเลย ส่วนมากก็จะอยู่ตามซอกหินนะ แบบนี้ก็ปลูกได้นะคะ ปลูกได้ด้วย แล้วก็กินก็ได้นะคะ นี่กอหนึ่ง อันนี้ไม่รู้ได้เปล่า เห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นหินๆแบบเนี้ยค่ะ จะเอายาก นี่ อยู่ในซอกหิน อันนี้เอาไม่ได้ ไม่ได้เลย อยู่ในซอกหิน ใบ